สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอตารางเงินเดือนพนักงานร้านคอนเฟกเพื่อสุขภาพนะคะ จัดทำโดยนางสาววนิพาจันแก้ว นางสาวเกวลินวิจิตรขจี นายกิติกรเกษศิริค่ะ หนึ่ง นางสาวชลิตาสวนเสน่ห์ เงินเดือน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สอง นางสาวอแมนดาอับดัม เงินเดือน สองหมื่นห้าพัน บาท สาม นางสาวแอชลีสกอตเคมิส เงินเดือน สามหมื่นสองพัน บาท เงินเดือนรวมนะคะ คลิกไปที่ฟังก์ชัน C คลิกคลิกไปที่คอลัมน์ ซี หก ค่ะ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน sum นะคะ ดูว่าตัวเลขที่เราจะเอามาคำนวณมันอยู่ที่คอลัมน์ไหนนะคะ นั่นก็คือ ซี สาม ถึง ซี ห้า ค่ะ แล้วก็กดตกลงนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นผลรวมให้ค่ะ ซึ่งผลรวมอันนี้ก็คือ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท ต่อไปเงินเดือนถัวเฉลี่ยนะคะ คลิกไปที่คอลัมน์ ซี เจ็ด ค่ะ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน average นะคะ ซี สาม ถึง ซี ห้า เหมือนกันค่ะ แล้วกดตกลง จะได้ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาท เงินเดือนต่ำสุดนะคะ คลิกไปที่คอลัมน์ ซี แปด นะคะ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน min ซี สาม ถึง ซี ห้า เหมือนกันค่ะ แล้วกดตกลงจะได้เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต่อไปเงินเดือนสูงสุดนะคะ คลิกไปที่คอลัมน์ ซี เก้า ค่ะ แล้วก็พิมพ์ฟังก์ชัน max ซี สาม ถึง ซี ห้า เหมือนกันค่ะ แล้วกดตกลงจะได้ สามหมื่นสองพัน บาท โบนัสเงินเดือนนะคะ ก็ถ้าน้อยกว่า สองหมื่น จะคูณสองค่ะ ถ้ามากกว่า สองหมื่น จะคูณสาม ชลิตา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ถึง สองหมื่น นะคะ ก็น่าจะเป็นคูณสองค่ะ แล้วก็ลองกดใช้ฟังก์ชันเลยค่ะ คลิกไปที่ ดี สาม กดฟังก์ชัน if นะคะ ซี สาม น้อยกว่า สองหมื่น ขีดลูกน้ำค่ะ แล้วก็ ซี สาม คูณสาม แล้วก็ลูกน้ำ ซี สาม คูณสอง ค่ะ ก็เหมือนกับว่าถ้า ซี สาม น้อยกว่า สองหมื่น ให้คูณสอง แต่ถ้ามากกว่า สองหมื่น ให้คูณสาม ค่ะ แล้วก็กดตกลงมันก็จะได้เป็นจำนวน สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ นั่นก็เป็นคูณสอง อันนี้ สองหมื่นห้าพัน ก็ใช้ฟังก์ชันเดียวกันค่ะ แต่เปลี่ยนจาก ซี สาม เป็น ซี สี่ ค่ะ น้อยกว่า สองหมื่น แล้วก็ ลูกน้ำ แล้วก็ ซี สี่ คูณ สาม แล้วก็ลูกน้ำ ซี สี่ คูณ สอง ค่ะ ก็กดตกลงก็จะได้เป็นเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ซึ่งนั่นก็เป็นคูณ สาม ต่อไป สามหมื่นสองพัน บาทก็ใช้ฟังก์ชันเดียวกันค่ะ กดที่คอลัมน์ ดี ห้า แล้วก็พิมพ์สูตร if ลงไปค่ะ ซี ห้า น้อยกว่า สองหมื่น แล้วก็ลูกน้ำ ซี ห้า คูณ สาม แล้วก็ลูกน้ำ ซี ห้า คูณ สอง ค่ะ แล้วก็กดตกลงมันก็จะได้เป็น เก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ